บทที่ 11 การสื่อสารกับจักรวาล คุณเคยไหมที่จู่ๆ เห็นเลขซ้ำๆ เช่น 1111 หรือ 222 บนโทรศัพท์ หรือได้ยินเพลงที่ตรงกับสิ่งที่คิดไว้ในใจเมื่อวาน หรืออยู่ดีๆ ก็มีคนพูดคำที่ตรงเป๊ะกับคำถามในใจของคุณ นั่นแหละค่ะ จักรวาลกำลังพูดกับคุณอยู่ หลายคนคิดว่าการสื่อสารกับจักรวาลเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ต้องมีพิธี ต้องนั่งสมาธิข้ามคืน แต่จริงๆแล้วมันง่าย เหมือนการคุยกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง จักรวาลไม่ต้องการพิธีการหรูๆ แค่ต้องการหัวใจที่เปิดรับ และยิ้มได้ในวันที่งงๆ เพราะจักรวาลไม่เคยหยุดพูดกับคุณเลย มันพูดผ่านลม ผ่านเสียงเพลง ผ่านผู้คน และที่สำคัญที่สุด ผ่านความรู้สึกในใจของคุณเอง การสนทนากับจักรวาล เริ่มจากความเงียบ จำได้ไหมคะว่า บทที่แล้วเราพูดถึงพลังของความเงียบ เมื่อคุณเงียบลงพอ จักรวาลจะเริ่มพูดเสียงดังขึ้น แต่ไม่ใช่แบบที่ต้องปิดหูนะคะ เพราะในความเงียบ คุณจะรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับทุกสิ่ง ลองหลับตาเบาๆ แล้วพูดในใจว่า จักรวาลจ๋า วันนี้อยากให้ฉันรู้อะไร อย่าแปลกใจ ถ้าคำตอบจะมาพร้อมกับเสียงหัวเราะจากเพื่อน กลิ่นหอมของกาแฟแก้วนั้น หรือแสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่าง ในจังหวะที่พอดีเกินไป จักรวาลไม่เคยพูดว่าไม่ บางครั้งเราขอสิ่งหนึ่ง แต่ได้อีกสิ่งหนึ่งแทน อย่าเพิ่งคิดว่าจักรวาลไม่ฟังคุณ มันอาจแค่พูดว่า รอแป๊บนะลูก ฉันกำลังจัดของขวัญชิ้นที่ดีกว่าให้ จักรวาลเป็นเหมือนคุณแม่ที่ใจดี ที่มองเห็นภาพใหญ่กว่าเราเสมอ บางครั้งมันจะดึงบางสิ่งออกไป เพื่อเปิดทางให้สิ่งที่ใช่มากกว่ามาแทน เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดของคุณ แต่มันตอบสนองต่อพลังความรู้สึกในใจของคุณต่างหาก ฟัง รับ ขอบคุณ นี่คือ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ของการสื่อสารกับจักรวาล ฟังด้วยหัวใจ รับไว้ด้วยความไว้วางใจ ขอบคุณด้วยรอยยิ้ม เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนเป็นบทสนทนาแห่งความรัก และคำตอบที่จักรวาลส่งมา จะพาคุณกลับเข้าใกล้บ้านของหัวใจมากขึ้นทุกวัน ที่รักจำไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่ลำพังบนโลกใบนี้ ทุกก้าวที่คุณเดิน ทุกลมหายใจที่คุณหายใจ จักรวาลกำลังเต้นจังหวะเดียวกันกับคุณเสมอ ดังนั้นถ้าวันไหนที่คุณรู้สึกเหงา ลองมองท้องฟ้า แล้วกระซิบเบาๆว่า ขอบคุณนะจักรวาลที่ยังอยู่กับฉันเสมอ และคุณจะรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อบอุ่นอยู่ในอก เหมือนมีใครกอดเบาๆและบอกว่า ฉันก็รักเธอนะ
แต่ยอมรับ กลางสายลมในยามเช้าแสงตะวันเล่าความหมายยอมให้ใจได้พักกายปล่อยไม่ฝืนไม่ฝ่าฟันสิ่งที่เป็นก็ให้เป็นแม้ไม่เห็นตรงกันแค่เราหยุดการต่อต้านก็พอแล้วให้ใจได้เบาสบาย การให้อภัย เสียงอดีตยังพร่ำเพรียเจ็บเต่าเคลียคลอหัวใจแต่ฉันรู้ การให้อภัยใช่เพื่อคนอื่นใดแต่เพราะเสรีภาพของฉันล้ำค่ายิ่งสิ่งใดให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาถูก แต่เพราะฉันคู่ควรแก่ความสุขปลอดโปร่งและโล่งใจเพราะรัก คือแสงที่ใจจำได้แสงที่เราทุกคนเป็นแสงแห่งต้นกำเนิด แค่สงบลงเบาในทุกลมหายใจเพราะเรามาเพื่อเป็นแสงสร้างโลกให้สว่างด้วยรักและเมตตา ความเมตตาไม่ต้องร้องไห้แทนกัน แค่เราฟังอย่างเข้าใจเห็นความทุกข์ไม่ต้องแบกไว้ แค่ยืนอยู่ใกล้ ในแสงอุ่นละมุน มือที่อ่อนโยนยื่นให้ในความเงียบงัน เมตตาไม่ใช่สงสารแต่มันคือใจที่รับรู้คุณค่าของทุกคนเพราะรัก คือแสงที่ใจจำได้แสงที่เราทุกคนเป็นแสงแห่งต้นกำเนิด แค่สงบลงเบาในทุกลมหายใจเพราะเรามาเพื่อเป็นแสงสร้างโลกให้สว่างด้วยรักและเมตตา เป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไข รักที่มีเงื่อนไขจะวุ่นวาย แม้โลกจะห่างไกลจากความสมบูรณ์ แต่จิตตามไทยเลือกจะรักแม้ไม่เห็นด้วยแม้ไม่เหมือนกัน เพราะรัก คือแสงที่ใจจำได้แสงที่เราทุกคนเป็นแสงแห่งต้นกำเนิด แค่สงบลงเบาในทุกลมหายใจเพราะเรามาเพื่อเป็นแสงสร้างโลกให้สว่างด้วยรักและเมตตาเพราะรักแสงที่ใจจำได้แสงที่เราทุกคนเป็นแสงแห่งต้นกำเนิด แค่สงบลงเบาในทุกลมหายใจเพราะเรามาเพื่อเป็นแสงสร้างโลกให้สว่างด้วยรักและเมตตา ภายในที่เงียบงันแสงเบ่งบานในหัวใจเราทุกคนคือพลังแห่งรัก รักที่ไร้เงื่อนไขส่งต่อรักและความหวังสู่สุขตื่นรู้และเบิกบานในศูนย์กลางพลังต้นกำเนิด ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว